สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินร้านส้มตำผู้ชายขายหอยนะคะ ร้านนี้จะมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ถ้าจะไปอาหารจานใหญ่เด้อต้องตกลงกันก่อนเด้อเอาอย่างนี้นะ
พี่แทนดูตรงเสื้อแม่น้อยดิ
เมนูแรกของเรานะคะ เป็นตำมะม่วงนะ ตัวนี้นะคะเป็นหมึกหย่องนะคะ อร่อยมาก หมึกทอดกรอบนะคะ หอยแครงลวกก็สดสุดๆเลยค่ะ หวานมากนะคะ ตัวนี้เป็นตำหอยแครงนะคะ จัดจ้านในย่านนี้เลยค่ะ นี่ แกงอ่อมนะคะ แล้วก็มียำหอยนางรมนะคะ อร่อยมาก หอยหวานสุดๆเลยค่ะ ที่พลาดไม่ได้นะคะ คือไก่ทอดหนังกรอบนอก แล้วก็เนื้อในชุ่มฉ่ำมากค่ะ ปิดท้ายกันด้วยนะคะ เมนูปลาเผาปลาสดเนื้อหวานน้ำจิ้มเลิศมากค่ะ แนะนำนะคะ เมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
แปลกๆแล้วมา
โอ้ยนุ้ยวางตรงไหนดี
เดี๋ยวมาชิมแกงอ่อมให้ดูนะคะ
โอ้ my god
ถ้าผ่านมาเชียงใหม่ อย่าลืมแวะไปทานร้านผู้ชายขายหอยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ